คลิปนี้เราจะมาพูดถึงการกักโรคกระบวนการสำคัญในการเลี้ยงที่พี่ๆไม่ว่าจะมือใหม่หรือมือเก่าต้องเจอ และวิธีการกักโรคนั้นมีมากมายหลายสูตร เราจึงมาสรุปวิธีการกักโรคให้ในสไตล์ของ Kindai กันครับ
สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Tamasaba Kindai เช่นเคยนะครับ วันนี้ Season ใหม่เรากลับมาแล้ว เราไปคัดปลากันเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าเทปนี้นะครับด่วนกว่าเทปที่เราจะไปคัดปลาหรือบรรยากาศการคัดปลานะครับ เทปนี้เนี่ยจะมาพูดเกี่ยวกับการกักโรคของทามาซาบะนะครับว่าวิธีการกักโรคที่ฟาร์มแนะนำเนี่ยหรือว่าทาง Kindai แนะนำเนี่ยแนะนำยังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ วิธีการกักโรคนะครับทางเซฟนะครับจะเป็นคนอธิบายทั้งหมดนะครับ
รู้หรือไม่ที่เรากักโรคนั้นก็เพราะว่าเรากังวลในเรื่องของแบคทีเรียและปรสิตในส่วนของแบคทีเรียนั้นคือการที่เราต้องทำให้ปลาพร้อมที่สุดในการเจอกับแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในบ่อหลักและแบคทีเรียจากถิ่นที่อยู่เดิมของน้องปลารวมไปถึงปรสิตต่างๆที่อาจติดมากับตัวน้องปลาได้ครับดังนั้นไม่ว่ากรณีฟาร์มบอกว่ากักโรคมาให้แล้วคุณลูกค้าจำเป็นต้องกักโรคเองอีกหนึ่งครั้งครับ
เดี๋ยวเซฟจะเริ่มบอกวิธีการว่าปกติเนี่ยฟาร์มจะแนะนำวิธีไหนในการใช้กักโรค
หลังจากที่ลูกค้าซื้อจากที่ฟาร์มเราไปเนี่ยก็แนะนำว่าให้ลูกค้าอาจจะพักปลาไว้ก่อนสักหนึ่งคืน เพื่อให้น้องปลาปรับสภาพแวดล้อมใหม่ก่อน ไม่ว่าจะเป็นบ่อกักหรือว่ากะละมังที่ลูกค้าเตรียมไว้กักโรคก็ตามนะครับเรียกว่าไม่ทำให้น้องเกิดความเครียดจนมากเกินไป
อ่า อืม ก่อนที่จะพักเนี่ยพี่ๆหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ้ยแล้วซื้อไปเนี่ยคือแกะถุงลงเลยได้ไหมหรือว่าต้องทำไงก่อน
ไม่ได้ครับ ต้องมีกรรมวิธีแช่ถุงก็คือแช่ถุงคือหนึ่งคือเราปรับอุณหภูมินะครับ จากที่ฟาร์มไปสู่บ่อกักพี่ๆเนี่ยมันอาจจะมีอุณหภูมิที่ diff ต่างกัน หรืออาจจะมีการขนส่งที่ระหว่างไปถึงเนี่ยมันทำให้อุณหภูมิมันมันแตกต่างกันไป
อืม
ก็จะมีสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไป
แตกต่างกัน
ใช่ หลาย ๆ หน้า และที่สำคัญคือเรื่องของ pH ครับ pH เป็นส่วนสำคัญมากสำหรับทามาซาบะของเรา มีผลกระทบต่อเรื่องสีเรื่องดำอะไรพวกนี้นะครับเยอะพอสมควร
อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะหลังจากที่เราทำการแช่ถุงปรับอุณหภูมิเสร็จแล้วเนี่ย แนะนำว่าให้แกะถุงอ้าถุงกว้างๆ แล้วก็กวักน้ำเอาน้ำในในกระมังหรือในบ่อกักของเราเนี่ยครับ เติมลงไปในในถุง
อ่า
ที่เราแพ็คปลา
ค่อยๆ เอาปากถุงกวักน้ำไปเดี๋ยวขึ้น
มา ใช่
insert ให้ดูนะครับว่าวิธีจะทำเป็นยังไงเราแกะถุงและใส่ปลาไปแล้วแล้วก็อย่างที่เซฟว่าก็คือพักปลาหนึ่งวันโดยที่ไม่ต้องใส่อะไรเลยคิดภาพคือเราเอาปลาใส่บ่อกักไปแล้วหลังจากนี้เราต้องทำยังไงต่อบ้าง
ย้อนกลับไปนิดนึงครับ หลังจากที่เรานำน้ำเข้าไปในถุงปลาใหม่ของเราแล้วเนี่ยเราก็แนะนำว่าอาจจะผูกถุงหรือว่ามัดถุงไว้อีกสัก ห้าถึงสิบ นาทีเพื่อให้น้องๆคุ้นคุ้นชินกับน้ำใหม่ แล้วหลังจากนั้นเราจึงใช้มือของเรานี่แหละครับที่ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่อยๆจับตัวปลาน้องปลาออกมาจากถุงทีละตัวทีละตัวแบบนี้ครับเพื่อว่าเราไม่ต้องการที่จะใช้น้ำที่อยู่ในถุงลงไปในบ่อกักเพื่อลดปริมาณของเสียต่างๆ
อืม อ่าฮะ
เพราะเพราะเวลาการขนส่งเนี่ยทามาซาบะเนี่ยขับของเสียขับเมือกออกมาเยอะมากมายอยู่แล้วครับ
อืม
ใช่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อแอมโมเนียไนไตรไนเตรตในถุงเนี่ยคงอาจจะฟุ้งฟุ้งมากๆเลย หมายถึงว่ามีปริมาณสูงมากๆเลยนะครับก็แนะนำว่าเอาแต่ตัวปลาออกมา
อืม ก็คือ
ไม่ต้องเอาน้ำออกมาครับผม
อ่า ไอ้น้ำที่ในใส่บ่อกักเนี่ยเป็นน้ำใหม่หรือน้ำในบ่อหลักได้
ถ้าเป็นสูตรผมจริงๆอ่ะถ้าผมสบายใจกว่าคือวันแรกอ่ะอาจจะใช้น้ำเป็นน้ำใหม่เลยครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแต่ก็คืออาจจะตั้งไว้ข้างข้างเคียงกับบ่อเลี้ยงเรานั่นแหละครับเพื่อให้อุณหภูมิหรืออะไรเนี่ยมันใกล้เคียงกันมากที่สุด
อืม ใกล้เคียงกันที่สุด
หลังจากนั้นที่เรากักไปเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอาน้ำในบ่อของเราค่อยๆเติมหรือค่อยๆทำความรู้จัก
อ่าฮะ
กับตัวปลาใหม่เข้าไป
หรือจะใช้น้ำจากบ่อหลักเลยก็ได้
ก็ได้ครับ อันนี้
แต่ว่าอันนี้แล้วแต่พี่ๆสะดวก
คืนหนึ่งผ่านไปเรียบร้อย
มันโดยไม่ใส่อะไร
หลังจากนั้นเราก็ค่อยๆเริ่มใส่เกลือครับ ก็คืออาจจะเป็นโดสน้อยๆก่อน ก็คืออาจจะเริ่มต้นด้วย หนึ่ง พี พี ที หรือพี่ๆคิดว่าปลาแปลกๆผิดปกติเนี่ยครับ เราก็สามารถใส่จนถึง ห้า พี พี ที ได้ อันเนี้ยขึ้นอยู่กับความเหมาะสม
อืม
ตามผมแนะนำเนี่ย ผมก็แนะนำอยู่ประมาณ สาม พี พี ที ก็อาจจะเพียงพอแล้วครับ
อ่าอยู่ที่สามกิโลต่อตันหรือถ้าพี่ๆเล็กหน่อยก็คือสามกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตร
ใช่ อ่า ใช่ใช่
อันนี้คือวันที่สองแล้วที่ปลาเข้าบ้าน
อันนี้คือวันที่สองใช่ เราก็สังเกตตัวปลาเป็นหลัก มีอาการแบบไหนบ้าง รอยซึมไหม ถ้ามีอาการแบบหนักๆแบบเริ่มว่ายแปลกๆ ว่ายแบบฉุนเฉียว หมายถึงว่าว่ายแบบปูดปาดสะบัดหัวแรงๆอ่า
สะบัดหัวแรงๆอ่า
ใช่ หรือว่าเริ่มมีความแดงของผิวหนัง หรือเกล็ดเพิ่มมากขึ้นแบบนี้ก็อาจจะอาจจะลงโดสที่สูงกว่า สาม ได้ครับ ก็คือห้า
อาจจะเป็นห้า
ห้ากิโลต่อตัน หรือว่าห้า
อ่าฮะ
พี พี ที ได้ครับ หลักเกณฑ์พวกนี้ครับ มันขึ้นอยู่กับการขนส่งของของทางฟาร์มไปด้วย
โอเคต่อมาวันที่สาม
ยังประคองแล้วก็เปลี่ยนน้ำเป็นปกติ
อ่าฮะ
ก็วันที่สามวันที่สี่เนี่ยก็อาจจะเริ่มค่อยๆในการเปลี่ยนน้ำออกปุ๊บจะนำน้ำในบ่อของเราเข้ามาเติมใหม่ได้ครับ อย่างหนึ่งคือเราเราต้องมั่นใจว่าบ่อที่เราเลี้ยงอยู่เนี่ยน้ำมันปกติ
ไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่ได้มีปัญหาอะไร วันที่สามอาจจะถ่ายออก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เติมอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากบ่อเลี้ยงของเรา
อ่า
วันที่สี่อาจจะเพิ่มเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ่ายออก สามสิบเปอร์เซ็นต์เติมเพิ่ม
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ
วันที่สามกับวันที่สี่เนี่ยต้องประคองเกลือให้เท่ากับวันที่สองไหม
ถูกต้องครับแนะนำว่าหลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำแล้วเนี่ยเราก็ควรจะต้องมีปากกาวัดเกลือเพื่อช่วยดูความเข้มข้นของเกลือนะครับในบ่อกักของเราว่ามันมีความเข้มข้นอยู่ที่ปริมาณที่เราต้องการแล้วหรือยัง
โอเค
เพราะฉะนั้นอ่ะผมแนะนำเลยว่าพี่ๆมือเลี้ยงนักเลี้ยงมือใหม่มือเก่าก็ตามผมแนะนำว่ามีติดบ้านไว้สุขสบายใจกว่าครับ
ได้ใช้แน่นอน
ใช่
อันเนี้ยเป็นอะไรที่ใช้บ่อยสุดแล้วนอกจากวัดเกลือแล้วมันวัดอุณหภูมิวัดพี
ใช่
เอช ได้ด้วยลองดูนะครับอันนี้ดีจริงๆแนะนำไปให้พี่ๆหลายๆคนแล้วโอเคสี่วันแล้วนะ
อืม สี่วัน
วันแรกไม่ใส่อะไรเลย
ใช่
วันที่สองใส่เกลือ
ใช่
หนึ่งถึงสาม
ใช่วันที่
หรือถ้าหนักก็ใส่ห้า
ใช่วันที่สามวันที่สี่
วันที่สามวันที่สี่
ก็คือการเปลี่ยนถ่ายน้ำ
เอาน้ำในบ่อหลัก
เอาน้ำในบ่อหลักของเรามามาเปลี่ยน
มาเปลี่ยน ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่อันนี้ขึ้นอยู่กับว่าปลาใหม่ของเราเนี่ยมันรู้สึกปกติ
ดูที่ตัวปลาเป็นหลักว่า
ดูที่ตัวปลาเป็นหลักใช่ครับ
ปลามันพร้อมไหมที่จะรับการเปลี่ยนแปลง
ถูกต้องถูกต้อง
โอเคเริ่มวันที่ห้า
โอเคครับเริ่มวันที่ห้านะครับยังทำกระบวนการเหมือนปกติคือการเปลี่ยนถ่ายน้ำนะครับผมแนะนำมากสุดของการกักโรคของผมเนี่ยผมคิดว่าประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าแม็กซิมัมละหมายถึงว่าสูงสุดนะครับที่ที่สามารถเปลี่ยนได้
อืม แล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนตูมเดียวเลยไหมหรือค่อยๆทยอยเปลี่ยนสักยี่สิบ สิบห้าแล้วก็อีกครึ่งชั่วโมงค่อยเติมยี่สิบห้า
ก็ได้ครับใช่
ดีกว่า
อุณหภูมิหรือ พี เอช อะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะไม่เท่ากันได้
อ่า
ถ้าวันที่ห้าเนี่ยพักปลามานานพอสมควรแล้วสะดวกเป็นด่างทับทิมนะครับผมสบายใจที่สุดมันค่อนข้างกว้างแล้วก็ปลอดภัยหนึ่งคือเรื่องของเชื้อโรคพวกแบคทีเรียตัวที่ดีและตัวที่ไม่ดีนะครับสามารถกำจัดได้เหมือนกัน
อืม
รวมถึงปลิงสายหรือปรสิตภายนอกที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยด้วยตาเปล่าเนี่ยมันสามารถกำจัดออกไปได้
แต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าแหล่งที่มาเราก็ต้องเช็คแหล่งที่มาด้วยโอ้โหเห็บเกาะมาเป็น
ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันก็ต้องอีกระดับหนึ่งของการกักโรคคืออาจจะต้องมี
อืม
ส่วนผสมของยาเช่น
หนอนสมอ
พวกหนอนสมออะไรพวกนี้ครับอาจจะต้องเป็นพวกตระกูลพวกดิมิลีนหรืออะไรพวกนี้ครับใช่
อืมเพื่อที่จะให้มันครอบคลุม
เพื่อที่ ครอบคลุมกับกับกับตัวปรสิตที่ที่ที่ปลามี <laughs> ถ้ามาจากทางเราไม่ต้องห่วงเพราะว่าเข้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยกำจัดให้เรียบร้อยแล้วครับ
แต่ว่า ถ้ามาจากทางเราไม่ต้องห่วง เห็บเนี่ยเรื่องใหญ่เลยที่จริงๆแล้วทุกฟาร์มก่อนจะส่งถึงมือลูกค้าเนี่ย
เห็บเนี่ย ไม่ควรมี
ไม่ควรจะมีใส่ขนาดไหน
ด่างทับทิมใส่ยังไงใส่ใช้สูตรยังไงโดสปลาทองก็คงเป็นสองกรัมต่อตัน
แล้วทางนี้บอกกักเล็กทำไงอะคำนวณ
ก็ต้องได้รู้คำนวณครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตาชั่งดิจิตอล
ก็ต้องมีติด
ก็ต้องมีติดครับใส่ช่วงไหนใส่ช่วงประมาณสักเย็นๆห้าโมงหกโมงหลังจากที่แดดมัน
เพราะว่าอะไรปลาเลิกงานเหรอ
เบาๆแล้วใช่หลังจากเราเลิกงานกลับมา <laughs> แล้วก็มีเวลาว่างอยู่กับปลาเฮ้อะไรนั่น
ใส่ตอนเย็น
เหตุผลหลักๆให้ใส่ตอนเย็นคือแสงน้อยครับเพราะว่าพวกด่างทับทิมเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์ต่อแสงเยอะเพราะเพราะฉะนั้นนะถ้าเราใส่ช่วงกลางวันช่วงแดดแดงแรงเนี่ยครับมันเสื่อมสลายคุณภาพของด่างทับทิมเนี่ยหมดไปได้ไว
อืม ยู วี มีผลต่อฤทธิ์ของด่างทับทิม
ฤทธิ์ของด่างทับทิมมีฤทธิ์อยู่กับตัวปลาเนี่ยน้อยลงสั้นลง
อ่าในบ่อมีหลอด ยู วี ตอนใส่ด่างก็ต้องปิด ต่อมาวันที่หก
วันที่หกก็หลังจากที่เราใส่ด่างทับทิมแล้วน้ำของเราก็จะเปลี่ยนเป็นสีตุ่นๆสีสนิมสนิมน้ำตาลน้ำตาลน้ำตาลเพราะฉะนั้นเราก็ต้องยึดกระบวนการเดิมครับคือการถ่ายน้ำก็เช็คเช่นเดียวกันวันนี้วันที่หกเนี่ยอาจจะถ่ายเยอะหน่อยอาจจะ
น้ำตาลนานอ่า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ค่อยๆเติมกลับมาเหมือนวันที่สี่ สามสี่ก็ได้ครับยังคงต้องประคองเกลือครับ
อ่าฮะ โอเค
วันที่เจ็ดเนี่ยมันค่อนข้างมีความสำคัญมากเพราะว่าหนึ่งคือมันเป็นวันที่เรากำลังจะเตรียมตัวน้องปลาใหม่สู่ในบ่อเลี้ยงของเราเพราะฉะนั้นอ่ะผมแนะนำลูกค้าทุกท่านควรงดอาหารในบ่อใหญ่ครับ
บ่อหลักที่มีปลาอยู่แล้ว
บ่อหลักที่มีปลาเราควรงดทั้งสองอย่างเลยทั้งปลาใหม่แล้วก็ปลาเก่าด้วยเพื่ออะไรเพื่อทำให้คุณภาพน้ำเนี่ยมัน
อืม
stable หรือคุณภาพน้ำอยู่ในช่วงที่ดีที่สุดคือแอมโมเนียศูนย์ไนไตรศูนย์ไนเตรตอาจจะมีนิดหน่อยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติครับ
อืม ปกติอยู่แล้วในบ่อโอเค
อ่าใช่อารมณ์ประมาณนี้คือเรากำจัดความเสี่ยงของเสียที่จะทำให้ภูมิปลาต่ำลงได้ในช่วงกระบวนการรวมปลา
อืม ตลอดระยะเวลาการกักโรคเนี่ย
อืม
เราก็ต้องอดอาหารปลาอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ ใช่สำหรับปลาตัวที่กัก
ปลาในบ่อล่ะ
ปลาในบ่อเนี่ยก็แนะนำอดวันที่ห้าวันที่หกได้เพื่อให้ค่าน้ำมันกลับมา stable หรือค่าน้ำนี่อยู่ในช่วงที่ดีที่สุด
อืม วันที่เจ็ดนี่เราจะรวมปลาหรือยัง
วันที่เจ็ดเนี่ยเป็นผมผมผมรวมได้แล้วครับ
โอเคแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่าต้องเช็คตัวปลาก่อนว่าพร้อมไหม
เช็คตัวปลาก่อนว่าพอไหมใช้มือของเรานี่แหละครับสัมผัสได้ง่ายที่สุดแล้วก็เช็คตัวปลาว่าเออปลาเป็นไงมีเมือกปกติทุกส่วนลำตัวปกติไหมอ่ะถ้า
อ่าฮะ
มีความสามารถเช็คได้ก็คือเช็คเหงือกของปลาหน่อย สวยงามปกติไหมเรียงตัวสวยปกติ
อ่า
สีแดงสดปกติไหม
ทามาเนี่ยมันง่ายหน่อยตรงที่ตัวมันมีเมือกไหมจับไปมันจะลื่นๆอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ตัวไม่สากเพราะว่าเวลาที่ปลาไม่มีเมือกพวกแบคทีเรียพวกปรสิตเนี่ยมันจะมาทำร้ายตัวปลาได้ง่ายนะเลยทำให้เกิดโรคต่างๆได้ด้วย
อืม อย่าไปจับตรงแก้มกับตรงคีบนะครับ เผื่อได้ตัวผู้ตรงนี้มันก็สากอยู่แล้ว
ตกใจ พอวันที่เจ็ดแล้วครบเจ็ดวันแล้วโอ้ทำมาเราก็ง่ายนะเราก็ได้เจ็ดวันเราก็ใช้ได้แล้วกักเสร็จอะจะเอาปลาใส่บ่อทำยังไงจับไปโยนได้เลยไหม
เจ็ดวัน ก็ยังแนะนำว่าทำเหมือนกระบวนการวันแรกที่เราได้ปลามาครับ เอาถุงที่แพ็คปลามานั่นแหละ ตักน้องทั้งน้ำทั้งตัวปลา
น้ำโอเค
ใส่ลงไป แล้วก็เว้นอากาศไว้ให้เขาสักหน่อย อ่า ก็คือมีน้ำส่วนหนึ่ง มีอากาศส่วนหนึ่ง แล้วก็เอาไปลอยไว้ในบ่อเลี้ยงของเราได้เลยครับ ก็หลังจากนั้นก็ทำกระบวนการเหมือนวันแรกเลย ก็คืออาจจะลอยสักประมาณ สามสิบ นาที เพื่อให้ปรับอุณหภูมิ
อ่า
ปรับ พี เอช อีกสักรอบนึง
แล้วตอนกวักไม่ต้องใส่ออกใช่ไหม
จริงๆ ถ้ากระบวนการมันใช้เวลาอาจจะไม่ไม่ได้นานมาก สิบถึงสิบห้า นาที
เพราะว่าในบ่อกักกับในบ่อเนี้ยมันอยู่ใกล้ๆกันอุณหภูมิไม่ได้ดิฟกันมากหรือจริงๆอุปกรณ์สำคัญวัดอุณหภูมิ
ใช่ใช่ ใช่ ได้
ดูได้เลยหรือถ้านี่แบตหมด
ได้
จริงๆใช้ความรู้สึกของมือเราอะ
อืม
จุ่มในถุงกับในบ่อใกล้ๆกันหรือยัง
ใกล้ๆกันหรือยัง
ก็อาจจะทำได้
ก็ก็ พอได้
ทั้งหมดทามาเนี่ยเราจะใช้เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
ใช้ไม่ได้เยอะเท่าปลาคาร์ฟโอเคแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้ mark ไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปคุยกันช่วงท้ายอีกทีหนึ่งสรุปคร่าวๆตอนนี้คือเจ็ดวันวันที่หนึ่งไม่ต้องใส่อะไรเลยวันที่สองใส่เกลือ หนึ่งถึงสาม กิโลแต่ว่าถ้าดูปลาโรยมากๆหรือขนส่งมานานใส่ถึงห้าเลยก็ได้วันที่สองเสร็จปุ๊บใส่เกลือไม่ต้องทำอะไรเลยวันที่สามวันที่สี่
ห้ากิโล อาจจะต้องเริ่มการเปลี่ยนน้ำบ้าง
โอเคเปลี่ยนน้ำ
เปลี่ยน
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประคองค่าเกลือไว้เหมือนวันที่สองไม่ว่าพี่จะใส่เกลือไว้เท่าไว้เท่าไหร่
ใส่ไว้สามวันที่สี่วันที่ห้าก็ประคอง
ต่อให้เปลี่ยนเกลือยังไงเนี่ยก็ให้เท่ากับวันที่สอง
ต่อให้เปลี่ยนน้ำยังไง
เอ้ยต่อให้เปลี่ยนน้ำยังไงก็ให้เท่ากับวันที่สอง
ใช่
ให้ค่าเกลือมันคงที่โอเคนี่คือวันที่สามวันที่สี่ต่อมาวันที่ห้าเปลี่ยนน้ำตอนกลางวันไหม
ผมแนะนำช่วงเปลี่ยนน้ำดีที่สุดนะครับผมผมแนะนำว่าเป็นช่วงเย็นๆมืดๆหน่อยก็ได้ครับ
โอเค โอเค
ถ้า tank น้ำไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ถ้าเปลี่ยนตอนกลางวันเนี่ยอุณหภูมิมันค่อนข้างสูงสูงมาก
อุณหภูมิสวิง อืม
แล้วมันจะทำให้อุณหภูมิน้ำที่เราเติมเข้าไปใหม่อะไรเงี้ยครับมันสวิงมาก เพราะฉะนั้นแนะนำช่วงเย็นๆมืดๆได้เลยครับ
กลับมาเลิกงาน
กลับมาเรื่องงานค่อยจัดกันก็ได้
โอเค อ่าวันที่ห้าเนี่ยตอนเย็นเปลี่ยนน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ใส่ด่างทับทิมสองกรัมต่อน้ำ
สองกรัมต่อน้ำหนึ่งตัน
หนึ่งตันแล้วก็ปล่อยไว้พี่ๆอาจจะตกใจสีนิดนึงเพราะมันจะเป็นสีม่วงแล้วก็มันจะกลายเป็นสีน้ำตาล
ม่วง ในตอนเช้าถัดมาเพราะฉะนั้นเออแนะนำว่าในช่วงการใส่ด่างทับทิมเนี่ยมีตาชั่งนะครับ
โอเค
แล้วก็ใช้ตาชั่งที่มีมาตรฐานไป
เพื่อที่ค่าที่แน่นอน
ใส่เยอะเกินมากเกินไปเนี่ย มันก็
อันตรายต่อปลา
มีมีอันตรายต่อปลาเหมือนกันนะครับใช่เพราะฉะนั้นใช้ถูกหลักแล้วก็ใช้ให้ปริมาณถูกต้อง
โอเค อืม
ก็จะ safe ปลอดภัยครับ
โอเคส่วนวันที่หกเนี่ยหลังจากเราใส่ด่างทับทิมวันที่ห้าแล้วเนี่ยหน้าตามันก็จะน้ำตาลน้ำตาลหน่อยก็เปลี่ยนน้ำเหมือนเดิมจากสามสิบเป็น
เปลี่ยนน้ำ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็ประคองประคองค่าเกลือให้ได้เท่าเดิมแล้วสุดท้ายวันที่เจ็ดเช็คตัวปลา
เสร็จ เช็คตัวปลา ด้วยด้วยมือของเรา
ว่าโอเคไหมมีเมือกไหมทีนี้ก็เอาตักใส่ถุงแล้วก็ไปลอยแล้วก็กวักน้ำแล้วก็ปล่อยปลาลงใส่บ่อหลักได้เลย
เช่นเดียวกันกับครั้งแรกก็คือกวักน้ำใส่แล้วก็ยกจากตัวปลา
อืม นี่ก็คือ
ก็ประมาณนี้สำหรับสูตรผม
วิธีคินไดของเซฟแล้วก็ที่แนะนำให้ลูกค้าหลังจากนี้คิดว่าวิธีอย่างเงี้ยพอจะใช้ได้นะครับแต่ว่าที่ remark ไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็คือการกักโรคเนี่ยมันก็เหมือนผลงานศิลปะเนาะคือจริงๆแล้วการกักโรคเนี่ยสุดท้ายแล้วใจความสำคัญจริงๆเราแค่ต้องการให้ปลาเนี่ยปลอดเชื้อมากที่สุดเพื่อไม่ให้ไปกระทบกับปลาเก่าสุดท้ายแล้วถ้าพี่ๆมีวิธีการกักโรคที่ตัวเองใช้อยู่แล้วแล้วก็ใช้ได้เนี่ยก็ใช้วิธีเดิมก็ได้นะครับไม่ไม่จำเป็นต้องใช้เปลี่ยนมาตามใช้วิธีเราเพราะว่าบางอย่างเนี่ยถ้าคุ้นมืออยู่แล้วทำวิธีเดิมแล้วปลาไม่เกิดความเสียหายเนี่ยถ้าทำได้ก็ดีแล้วครับเพราะว่าบ่อทุกบ่อเนี่ยมีสูตรตายตัวไม่เหมือนกันโอเค
ไม่มีสูตรตายตัวครับการกักโรคมันอยู่ที่ความหนึ่งคือความสบายใจสองคือความศิลปะของแต่ละคนนะครับสะดวกจะใช้อะไรอยู่ที่ความสะดวกของลูกค้าเอง
อืม อืม เออ หรือพี่ๆบางคนอาจจะใช้วิธีเราแต่ว่าวันที่หกวันที่เจ็ดอย่างเงี้ยอาจจะไปใส่ยาพวกฆ่าปรสิตเพิ่ม
อ่าได้ได้เช่นเดียวกัน
อะไรอย่างนี้อีกโดสหนึ่งก็
adapt adapt อะไรได้เหมือนกันหมดเลยครับ
ใช่ แค่ดูที่ตัวปลาเป็นหลักนะครับว่าปลามันพร้อมหรือยังยิ่งเป็นทามาเนี่ยมันจะเช็คได้ง่ายๆมากๆว่าปลามีเมือกพร้อมที่จะเปลี่ยนที่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับจริงๆก็ประมาณนี้เนาะ
ผมมีคำถามครับให้อาหารได้ไหมตอนกักโรค
ตอนกักโรคนะครับเน้นย้ำนะครับว่าอดอาหารนะครับทุกครั้งเพราะว่าปลาเนี่ยเวลาที่เขากักโรคหรือโดนยาหรือโดนค่าต่างๆที่เปลี่ยนแปลงไปเนี่ยร่างกายต้องปรับตัวอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าปลาไปกินอาหารเพิ่มเนี่ย
<laughs> เยอะๆ
เยอะๆ
อ่า
หรือเราให้เพลินมือเนี่ย
ใช้พลังงานในการกระบวนการย่อยอาหารไปมากกว่ากระบวนการสร้างภูมิอ่าผมอธิบายให้เห็นภาพประมาณนี้ครับให้ได้แต่ให้ได้แบบปริมาณน้อยๆเม็ดสองเม็ด
มากกว่า ใช่ อืม เม็ดหนึ่งสองเม็ดให้
เพื่อให้เขามีพลังในการปรับตัวอารมณ์ประมาณนี้ครับ
ใช่ไม่ใช่ว่าให้แล้วแบบเหมือนให้ปกติเลยอ่ะ
ใช่ใช่
พี่ๆเปิดบ่อใหม่กับเราเยอะมากจำเป็นต้องกักโรคไหม
โอเค ถ้าบ่อใหม่เลยไม่มีปลาเลยในบ่อถ้าซื้อมาจากกินไดที่เดียวเลยไม่ต้องกะครับ
อ่า อาจจะใส่เกลือเบาๆสักหนึ่งกิโลทิ้งไว้
ใช่ตอนตอนตอนวันที่เราไปลงปลาให้
อืมถ้าเป็นบ่อใหม่เลยเปิดบ่อเลยไม่มีปลาจากที่อื่นเลยมีปลาจากที่เราที่เดียวเนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องกักโรคนะครับแต่ว่าอดอาหารหน่อย
ก็คือ ใช่ต้องอดอาหารหน่อย
สักวันสองวัน
ใช่
แล้วก็ใส่เกลือเบาๆแล้วก็ค่อยๆเพิ่ม
เพิ่มอาหาร
เพิ่มอาหารไปเรื่อยๆไม่ใช่ว่าให้ตูมเดียวเลยบางทีเราเปลี่ยนอะไรเร็วๆเนี่ยปลามันรับไม่ทันซึ่งอาจจะทำให้ปลาป่วยได้
ใช่
ก็ประมาณนี้
ประมาณนี้ฝากปลาใหม่ด้วยครับกำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้
กำลังจะเข้าครับตอนนี้รอเคลียร์บอร์ดข้างหลังก่อนนะครับแล้วก็กินได้นะครับตอนนี้ช่วงรอปลาใหม่เข้าเนี่ยเราจะเตรียมทำโซนใหม่ด้วยยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามในกลุ่ม
<laughs>
Tamasaba Kindai นะครับหรือ Facebook Fanpage หรือช่อง YouTube Tamasaba Kindai ไว้ด้วยนะครับ
ฝาก ไลน์ Open Chat ของเราด้วยช่องทางขาย
อ่ะ กลุ่มไลน์
หลักๆของเรา
ส่วนใหญ่เราจะอัปเดตในกลุ่ม ไลน์ เป็นที่แรกก่อนนะครับบางทีอาจจะไม่ได้อัปเดตในเฟซหรืออะไรเงี้ยแต่เฟซก็ยังออเดอร์เข้ามาได้นะครับถามเข้ามาได้นะครับยังไงก็
ใช่ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับ Season ใหม่มีกิจกรรมรอรับพี่ๆเยอะแยะมากมายแล้วก็มีอีเวนต์แตกย่อยออกมาเยอะแยะก็ฝากติดตามไว้ด้วยครับประมาณนี้
เพราะว่าปีนี้เราได้ความอนุเคราะห์
<laughs>
ไปเกาะขา breeder ทาง NND มานะครับ ก็ยังไงวันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะครับ แล้วก็ยังไง
น่าจะประมาณนี้ครับ
ติดตามคอนเทนต์ดีๆได้จากช่อง tamasaba Kindai นะครับวันนี้
พยายามจะทำคลิปเอามาบ่อยๆครับ
โอเควันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอเคครับ ไปเลยสวัสดีครับ